เราจะเซอร์ไพรส์เขาเพื่อไม่ให้เขารู้ว่าเราจะทำอะไร มีปัญหา มีปัญหา ปัญหา ปัญหากับโรงเรียน
หน้าตาแบบนี้เหรอ
เนี่ยเขาบอก
หมายถึงว่าเรียนหนังสือไม่เก่งหรือว่าทำให้โรงเรียนเดือดร้อนหรือว่ายังไง
ดีเขาบอกทำให้โรงเรียนเดือดร้อนด้วยและมีปัญหาเรื่องผู้ปกครองด้วย
อ่า อาจารย์รู้เรื่องไหม นี่อยู่มอะไรครับลูก ฮะมหนึ่ง มีเรื่องแล้วเหรอมหนึ่งมาอยู่โรงเรียนแป๊บเดียว แล้วนี่นะครับ ฮะมหนึ่งเหมือนกันโอ้ยอาจารย์เด็กมหนึ่งนี่มีปัญหาตลอดเลยเหรอนี่มอะไรครับมหกอ้าวจะออกอยู่แล้วสร้างปัญหานี้มันจะจบได้ยังไงครับเนี่ย และนี่นะครับมหนึ่งเห็นไหมฮะสังเกต
ไม่เดี๋ยวเราจะถามน้องมีปัญหาอะไรกับโรงเรียนเพราะอะไรมีปัญหาเรื่องอะไร อะไรนะ เรื่องเงินเพราะอะไร ไม่ได้จ่ายเงินเงินเขาเหรอ
ไม่ไม่ได้จ่ายค่าเทอมมาเลย
ฮะ อะไรนะ
เป็นหนี้เป็นสินจ่ายค่าเทอมไม่ยังลูก
แล้วเป็นหนี้สินที่ไหน บอกว่ามีปัญหา อ๋อปัญหาที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรกับโรงเรียนครับ มีปัญหากับโรงเรียนไหมลูก
เด็กมีปัญหาอย่างนี้นะลูก
อ้าวแล้วครูบอกว่ามีปัญหากับโรงเรียน อะไรนะ หนูชื่อฟ้าใสเหรอ ฟ้าใสนามสกุลสิบล้านอ่ะ ขอสิบล้าน Happy birthday to you Happy birthday to you วันนี้วันคุณพ่อเมื่อวานนี้วันนี้พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของ
ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับพวกเราก็อยากจะเซอร์ไพรส์ให้กับทุกท่านน้องๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ได้มีความสุขเพราะว่าเราเมื่อสมัยเด็กๆเราเรียนหนังสืออยู่เนี่ยกว่าจะมีวันเกิดของตัวเองต้องทำมาหากินต้องมีเงินถึงจะมาเป่าเค้กซื้อเค้กมาได้แต่วันนี้เราจัดการให้กับน้องๆทุกท่านแล้วและบอกข่าวดีว่าน้องๆทุกคนที่เกิดวันเมื่อวานวันนี้วันพรุ่งนี้จะได้รับทุนการศึกษาอีกคนละ สองพัน บาท
อ้าวหายกระเป๋าเลยครับ อ่า
ก็วันนี้ก็โดนเรียกมาแบบไม่รู้อะไรเลยค่ะ พอรู้ว่าได้มาเซอร์ไพรส์จากพี่คณะพี่ๆที่มาวันนี้ก็คือรู้สึกดีใจมากค่ะวันคิดว่าน่าจะเป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุนการศึกษาด้วยค่ะ
ครับ